สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับผม Mr.Thanawin นะครับผม มามื้อนี้ต้มเนื้อนะครับ ไปหนองกี่ไปหาซื้อยาเตรียมยาเอาไปกินต่างประเทศนะครับ แวะผ่านข้างทางเห็นเขาเขียงเนื้อก็เลยคิดอยากต้มนะครับผม ต้มแบบง่ายๆ นะครับผม มีผู้ใดเฮ็ดต้มคือผมบ่ เขาว่าต้มเนื้อบ่ให้ใส่ข่า แต่ว่าผมใส่นะครับ ข่ากับหอมแดง บางคนเขาบ่ใส่ ผมใส่ใบมะกรูด หอมแดงพี่น้องเนี่ย หอมแดง ข่า ตะไคร้ พริกแห้งนะครับ แถวสุรินทร์บ้านผมต้มใส่ใบส้มเสี้ยว แซ่บคือกันนะครับ ต้มพวกกระดูก พวกเนื้อเศษเนื้อหยัง โอ้ แซ่บไปแบบหนึ่ง ต้มอันนั้นต้มส้มนะครับ ต้มส้มใส่ใบส้มเสี้ยวนะครับ อันนี้เนื้อเศษรวมนะครับ กิโลหนึ่งเขาขายอยู่ 180 บาท เป็นเนื้อเศษนะครับ ผมสิต้มแบบนี้แล้วค่อยเอามาหั่นทีหลังนะครับ กิโลหนึ่งต้มแล้วก็ได้บ่หลายดอกนะครับ มีไข่หลัง มีม้ามส่ำนี้แหละครับ ต้มนี่ใส่เครื่องบ่หลายนะครับ ผมบ่รู้ร้านค้าเขาต้มจั่งใด แต่ว่าผมต้มส่วนมากผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผมสิใส่ข่านะครับ เกลือ 2 ช้อนชา ส่วนเพี้ยผมสิใส่ทีหลังนะครับ ได้เพี้ยมาถุงหนึ่งพี่น้อง ผมสิบ่ใส่รสดีนะครับ ผมใส่เกลือกับชูรส ตอนปรุงผมใส่แค่น้ำปลา ถ้ามันบ่นัวผมก็ใส่ชูรสเพิ่ม เพี้ยได้มาส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับ นี่ครับ พอต้มเปื่อยแล้วผมสิมาหั่นตอนน้อยๆ แล้วก็ใส่ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ชูรส แค่นี้นะครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวรอมันตอนเปื่อยก่อน ต้มสุกก่อนนะครับ ผมเอามาหั่นนะครับ เดี๋ยวก็มาผม เดี๋ยวมาตักหั่นกันนะครับ กินฮอดบ้านเด้ กินฮอดต้ม กินฮอดก้อยอยู่บ้านเฮาเด้ ซั่นว่า นี่ครับ ไข่หลังนี่แซ่บนะพี่น้อง กินดิบก็แซ่บนะ เอาตอนนี้ต้มอีก นี่เอามาตัวนี้ ผมมาประกูที โอ้ นี่น้อยกว่านี้เนาะ ใส่ข้าวต้มรสนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาวางมันว่ามันต้องมีมาก ผมจะใส่นะครับ มัน หมดยัง ครับ เดี๋ยวน้ำต้มต่อยเปื่อยดีนะครับ เราปรุงยังไงเกียต้นหอมผักชีนะครับ ครับ ใส่เวลาต้มอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องเปื่อยนะครับ รู้สึกว่าเป็น โอ้ พี่น้องใส่เพียครับผม ครับ เพียขมๆ ต้มน้ำบ่หลายนะครับต้มน้ำ ครับพี่น้อง ต้มแซ่บเดี๋ยวเวลาจะกินเราก็ ซอยต้นหอมผักชีใส่ นะครับ กี้ผมซิมเบิ่งน้ำมันแซ่บแล้วนะครับ ใส่แค่น้ำปลาเพิ่มชูรสหน่อยหนึงก็แซ่บแล้วพี่น้อง ประเภทต้มนี่บ่ต้องใส่หยังหลายนะครับส่ำนี้พอพี่น้องแซ่บแล้ว ต้มครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต้มนี่มันต้องมีใส่นะผมว่านะพี่น้องมันจังแซ่บ นี่กินต้มกับซอยจุ พ่อสำนีไว้ลูกเต้าห่อลูกเต้ากินพร้อมพี่น้อง อุ๊ย มักพริกผงก็ใส่ บางคนว่าบ่มักพริกผง ครับ ไปพี่น้องตั้งโต๊ะนะครับ หิวข้าวแล้วพี่น้องไปกินข้าวนำกันครับผม แซ่บๆนำกันนะครับ